สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คนรัก ปลาช่อนสวยงามนะครับ วันนี้ก็ มา อ่าแหล่งใหม่นะครับ แหล่งนี้เพิ่ง อ่า เพิ่งได้มานะครับ เนี่ยครับ จุดข้างหน้านี้นะครับ ที่ เราจะกั้งนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าแหล่งนี้จะสวยแค่ไหนนะครับ โอ้โหได้ โอ้โห ดูครับเพื่อนๆ เป็นไงครับโอ้โห อย่างสวยเลยครับ ดูครับเพื่อนๆ โอ้โห ยางดำครับ ตัวเมียนะครับ ต้องมีคู่มันอีกเนี่ยเนี่ยครับตัวเมีย ดำเลยครับ โอ้โห สวยมากครับ เนี่ย โอ้ยางดำเลย ขอบเหลืองนะครับ นี่ขอบเหลือง น่าจะมีอ่าน่าจะมีไข่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเมีย โอเค เรามาดู ว่าจะมีอ่าคู่ของเขาไหมนะครับ เป็นตัวผู้ เพราะตัวนี้ตัวเมียนะครับ คือปกติแล้วเขาจะอยู่กันเป็นคู่นะครับ โอเคครับ เนี่ยครับ คู่เขาครับ เสียดายไม่ได้ถ่ายตอนตกได้นะครับ อันนี้เป็นตัวผู้นะครับ ช่วงเขาจะยาว สายเหลือง เนี่ยครับ คู่ผู้เมีย ตัวนี้ได้ทีแรกนะครับ ตัวสั้น
เหนียว
เนี่ยครับได้คู่ผู้เมียนะครับ ตัวผู้เขาจะยาวกว่า ตัวเมียจะสั้นนะครับ แหล่งนี้เป็นเหลืองนะครับ เป็นดำเหลืองครับ